3519 ครับ
ก่อนชมยกต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องชาวใต้ครับ เชิญชมการแข่งขันศึก พลังรวมพลเกียรติยอดยิ่งมหากุศลนะครับชิงแชมป์ชมรมมวยสยามภาคใต้ในวันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์นี้แหละครับ สนามมวยเวทีมวยชั่วคราววัดผุดสดีภูผารามอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายการนะครับอีกหนึ่งรายการ 9 กุมภาพันธ์นะครับเดชเพชรสีทองบวกฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือสนามมวยสสละชีพจังหวัดลพบุรีครับอาจารย์
มายกที่3แล้วตอนนี้ ต้องร้อนเต็มร้อยแล้วนะครับอเมซอนฝ่ายแดง รอจังหวะครับรอจังหวะสวนในขณะที่ขจรศักดิ์เองก็ ออกอาวุธได้ดีๆครับมา สาวหมัดยาวๆแล้วแข้งซ้ายตาม มวยมันต้องอย่างนี้ครับจะเป็นมวยเด่นมวยดังเพื่อตัวเองแหละครับ
นั่นนะครับแต่ว่าสับรุ่นใหม่นะครับ เจ็บแค่ไหนก็ต้องเก็บไว้ในใจอาจารย์เจ็บแค่ไหนก็ต้องเก็บไว้ในใจนะครับเอาละครับ
เก็บไว้ในใจ แต่ว่า
ป่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาขจรศักดิ์ครับตวัดก้านคออีกแล้วครับเอาละครับเกมเปิดเต็มรูปแบบแล้วนะครับ น่าสนใจครับไม่ต้องบิวแล้วแค่ขวาอีกครั้งหนึ่งขจรศักดิ์
นั่นน่ะมันต้องมีลวดลายอย่างนี้นะครับ ใจกล้ากล้าอะไร รุ่นราวคราวเดียวกัน อยู่ที่ว่าใครจะเนียนกว่ากันเท่านั้นเองครับ
เอาละครับเดินบ้างครับทางด้านของอเมซอนขจรศักดิ์ติดบัง
ก็ ขจรศักดิ์ตอนนี้เป็นฝ่ายรอจังหวะบ้าง ดึงให้อเมซอนเดินเข้าหา มีไม้โอ้ยซ้ายก็ไปทีหนึ่ง ล็อกล็อกกรรมการโรจนวัฒน์ดึงออกมา ตั้งหลักอ้าวหมดยกซะก่อนครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมา
จังหวัดปราจีนบุรีครับ นายกอ๋อบ้านหีบผบ.โต้ง ทนายยุทธการบ่อเงินครับ
ครับ
นี่คือ FC ของศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยโอน้อยปืนรัตนาครับต้องบอกว่าเนี่ยครับเวที
อเมซอนบอลมหาชัยครับนักมวยจากห้วยแถลงโคราชฝ่ายแดงนะครับ น้ำเงินขจรศักดิ์ศรีโอปอลมาจากนาเดิมสุราษฎร์ธานีกรรมการโรจนวัฒน์สมศรีชี้ขาดบนเวทีอ่ะยกนี้ มาเดี๋ยวลดให้เหลือ3ยกจะดีไหมจะได้มันตั้งแต่ยกแรก
นั่นนะครับวงในทำอะไรไม่ได้กรรมการลากออกมากลางเวทีครับว่ากันต่อเดินต่อครับโอ้ย
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไงคุณประตึก โอ้อย่างนี้มันหยามกันนะมาทาลูกพักเต็มเต็ม โอ้นั่นมาต้องอย่างนี้นะเอานะใครแพ้ชนะไม่รู้ได้ใจนะ
อาจารย์
มีครับอีก อย่างนี้ อ้าวอเมซอนมาโอ้โหตอนนี้พลิกทำหาไม่ทัน โดนครับโดนไปหลายขนาด
นะครับอเมซอนเกิดอะไรขึ้นกับเขาสลับขาล่อล็อกมัด1-2เข่าซ้ายยัดเข้าไปโอ้ยเข่าซ้ายยัด
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ชุดนี้มาโอ้ย โอ้โหโอ้โหอยู่หรือไม่อยู่อยู่ไม่อยู่คุณประสิทธิ์ทำไง มายาเขาดีจริงๆยี่ห้ออะไรนะฟ้าทลายโจรหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหจะอัดฉีดเข้าไป10,000เรียบร้อยเลย ก็แค่ปลายยกที่4นะครับเป็นนั้นว่าทางด้านขจรศักดิ์ สีโอปอลนะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO นะครับเอาไปดูภาพช้ากันอีกทีหนึ่งแม่
เนี่ยครับชูมือเรียบร้อยแล้วครับยินดีกับขจรศักดิ์ด้วยนะครับพลิกมาชนะน็อกทางด้านของอเมซอนบอลมหาชัยในยกที่4นะครับเดี๋ยวมีไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปชมโฆษณาครับอ่ะดูนะครับ
ครับ มาดูเริ่มตั้งแต่โน่นเลยครับบาทารูปพักนะไหม คุณประสิทธิ์ดูชุดนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับเนี่ยครับจังหวะล็อกในเขายัดเข้าไปยัดเข้าไปครับ ทางด้านของอเมซอนครับพยายามจะยืดแขนแล้วนะครับใช้แขนซ้ายยืดเนี่ยหมัดขวานำเข้าไปก่อนครับ มีอาวุธนำเข้าไปแล้วครับเกาะในเข่าซ้ายยัดโอ้ยยัด เนี่ยขวา โอ้โหมาหลายทิศทางเหลือเกินครับศอกขวาใส่เข้าไปปิดบนโดนล่างปิดล่างโดนบนครับ
โอ้ยโดนเข้าไปแล้วก็เด้งไปเด้งมากรรมการ